ละครสั้นเรื่อง งานกีฬาสีไปรับชมกันเลยเย้ ใกล้จะแสดงแล้วนะเด็กๆเตรียมตัวให้เรียบร้อยด้วย ใบเฟิร์น แต่งเรียบร้อย โอโมเดล แม็กก็แต่งตัวเรียบร้อยสองคนนี้เหมือนไม่เหมือนตอนนั้นไม่เหมือนทุกวันเลย อันนี้ โอเคถึงเวลาจะขบวนแล้วนะ นักเรียน ถึงเวลาจะขโมยเอา ขบวนแล้วนักเรียนเนาะ ลาขบวนแล้ว โอเค นักเรียน ต้องเดินไปนะ นี่มันกีฬาสีหรือว่าวิ่งแข่งเนี่ย เดินออกไปจากโรงเรียนเราแล้ว เราจะไปที่กีฬาสี เดินออกไปจากโรงเรียนแล้ว คลิปนี้จะมีหลาย EP อยู่ จีจี้ทำดีๆ เอาวันนี้จีจี้ไม่มานี่ ให้ เพลงก็ไปมาตึง ให้แสดงหรือขบวนงานกีฬาเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันงานกีฬาสีเสียงมัน โมเดลกับ กัปตัน รีบๆเดินหน่อย โอ้ย อันนี้ทำไมไม่ต่อแถวเป็นระเบียบนะนักเรียน ดัมเมเยอร์ไม่มีไม้ ฮิปโปมรกตเนี่ย คุณครูฮิปโปมรกตคะช้าจังเลยค่ะสองคนอ่ะอุ้ย เดินวนรอบสนาม โอเคไปนั่ง ไปนั่ง โอ้ยฉันทำไมเนี่ย อึดอัดจังเลยไปทางนี้ดีกว่า โอเค ดัมเมเยอร์ลูกมาอยู่ตรงนี้ ดัมเมเยอร์ลูกมาอยู่ตรงนี้ เอาไปอยู่ที่ 4นะ โอเคเดี๋ยวเราจะประกาศก่อนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดหนองบึงต้นกล้วยงานกีฬาสี ศักราช พุทธศักราชเมื่อปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ เล่นกีฬาสีเลยเพราะว่าวันนี้เป็นตอนนั้นเป็นช่วงโควิดระบาดเยอะมากและตอนนี้จะมีการแข่งขันงานกีฬาสีพุทธศักราช 2566 นะแต่ว่า ทำไมไม่เปลี่ยนเป็น 2567 เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะเราต้อง อันนี้กันนะคะรวมเชิญดัมเมเยอร์มาเลยค่ะ มานี่ดัมเมเยอร์ กระดิ่ง SAKU อ่ะ เบื้องการซ้อมแสดงดัมเมเยอร์ที่1โอเคพูดเลยเราต้องสู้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  แล้วไปฟ้าสู้สู้ เลย น้องไปโซโซซาซาปาทังกาปาทังกี้โซโซซีซีปาทังกี้ปาทังกาสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองนี้ดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาสีชมพู สีอะไรอ่ะสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม คุณจะมานักสีฉันทำไมออกไปค่ะ โอเคพอไปก่อนพอ โอเค กีฬาต่อไป ก็คือกีฬาแข่งฟุตบอล เฮ้ยโถฉันจะต้องชนะ ไม่ฉันต้องชนะสีม่วงสู้ซ่า สีชมพูสู้ซ่า พี่สู้ๆนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ การแสดงนี้เป็นท่าใครเอาไว้ตรงนั้น ถ้า ครบ10 รอบคนนั้นจะต้องชนะ เวลาแล้วปรินพี่สู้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  สู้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 พี่สู้สิสู้สิพี่สู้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 พี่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  พี่สู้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 ค่ะสู้สู้หนูเป็นกำลังใจให้ ปีนตกรอบ สองปรีน อุ้ยลูกสู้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  สู้สู้ลูกสู้สู้นะลูกสู้สู้ สู้สู้ลูกสู้สู้สู้ลูกสู้สู้เฮ้ย ทำไมมัน ลูกสู้ๆก็จะเข้าแล้วลูกสู้ๆสู้ๆ ปีน เร็วๆลูกสู้ๆใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะอย่าโกงนะครับ อย่าโกงนะคะ เร็ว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  เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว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  ปี0-0ครับต่อมาเสมอกันเว้ย จะได้รางวัลสักเท ฮี เฮ้ย ไปกับที่นั่งน่าอิจฉาจัง คนนั้น ต่อมานำมาเยอร์ต่อไปนะคะก็คือน้องโมเดลกับน้องแม็กเกอร์ เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย กูจะต้องอะไร มาพี่ ไปดีกว่า เร็วๆน้องโมเดลกับน้องแม็กเกอร์ โอเคเบื้องหลังนะโซโซซาซาปาทังกาปาทังกี้โซโซซีซีปาทังกี้ปาทังกาสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่าโซโซซาซาปาทังกาปาทังกี้โซโซซีซีปาทังกี้ปาทังกาสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ้าวแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ้าว แก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นสีม่วงก็ผ่านมาเห็นสีม่วงก็ผ่านมาเห็นดื่มน้ำเก๊กฮวยช้ากระตุกกระตุกกระตุกช้ากระตุกกระตุกกระตุกจุกตุกช้ากระตุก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 ช้ากระตุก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  เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้ เอาแก๊กฮวยสีฟ้าแก๊กฮวยสีฟ้า 3 4แก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นสีฟ้าก็ผ่านมาเห็นสีฟ้าก็หันมาเห็นดื่มน้ำเก๊กฮวยช้าตุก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 ช้าตุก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 ช้าตุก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  รถตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กอยู่จังหวัดอะไรรถตุ๊กตุ๊กอยู่จังหวัดอะไรจังหวัดบังกา รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกคันรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  เดี๋ยวก่อนนะ